สวัสดีครับผมจากกุ๊กลุยสันครับพี่น้องครับ นะผมคลิปนี้พาพี่น้อง นะผม มาเบิง ที่ว่าเป็นโรคใบหงิกใบด่างนะครับผมแล้วก็ คืนคืนกลับมาเริ่มซิกสังเคราะห์แสงได้ดีกว่าเก่า นะครับผม ก็เพราะว่าเขาบำรุงต่อเนื่องนะครับผมผมบำรุงต่อเนื่อง แต่ว่าผมก็จะเป็นสูตรของผมในในในปุ๋ยระบบลดต้นทุนนะครับผมก็มาบำรุงต่อเนื่องก็เป็นเป็นสูตรปุ๋ยทั่วไปแหล้วครับผมแต่ว่าเขาก็ มาบำรุง แต่สำหรับสูตรของผมที่ขีดเนี่ย นะผมก็เป็น ปุ๋ยเกตนะผมปุ๋ยเกตสูตร ยี่สิบ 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 นะครับสามซ้อนแกงต่อเป้น้ำนะครับ แล้วก็เป็น ไอ้ปุ๋ยหมักสูตรหอยปลานะครับผม สองสองแก้วน้ำยี่สิบสองออนนะครับผมผมก็ใส่ไปแล้วผมก็พ่น พ่นไปได้ก็ติดตามมาเรื่อยๆ ตอนนี้อายุสองเดือนกับอีกมื้อนี้ยี่สิบหกมื้อแล้ว สองเดือนยี่สิบหกมื้อ ก็โรคที่เป็นโรคใบหยิกนะพี่น้องเขากลางนะผมกลางอย่าไปเบิ้งนะผมเบิ้งว่ามันฟื้นมาแบบใด นะครับผมผมก็ได้ลงคลิปไปแล้วล่ะที่นี่พอดีว่าพี่น้องเพิ่นก็ถามมาว่ามัน ผมก็ยืนท้ายหุ่นเนาะเมื่อวานนี่มันเปียกมันมีอากาศฝนมื้อนี้ผมมา มาฉีดที่เหลือโซนทางพุ่น นะผมมันก็ โอเคมื้อนี้ฝนเมื่อคืนนี้ฝนบ่ตก นะผมแล้วฝนบ่ตกมันก็เลย บ่ชื้นบ่หยังผมก็ย่างเข้ามาให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศ นี่ครับ เขาตรงนี้ใบหยิกไปเลยนะครับเนี่ยโซนหนึงเนี่ย เกือบเป็นว่ามันเป็นเกือบเป็นไร่พุ่นละ เราเราผมก็ฉีดป้องกันไว้แล้วเขาบ่ได้แพร่ลามไปประมาณ ประมาณเกือบครึ่งหนึงนะครับ ที่นี่มาเบิ่งว่ามันฟื้น จังใดเนาะพี่น้องเห็นบ่ เบิ่งบรรยากาศนะผมเบิ่งบรรยากาศ ใบมันเริ่มหนาขึ้นมาเนาะ ใบหนาขึ้นมาได้เนี่ยเห็นบ่ครับ ใบเนี่ยคือมันปกติเฮาเนี่ยแม่นบ่พี่น้องสองเดือนยี่สิบหกมื้อนะครับเนี่ยปลูกระยะห่างอยู่ที่เก้าสิบเซนแปดสิบเซนถึงเมตรหนึ่ง นะผมระยะห่างเลย เราใบเขาชนติดกันตอนเนี้ยนะผมใบเขาชนติดกัน ระยะร่องนี่ระยะห่างของร่องนี่เมตรสิบนะผมเมตรสิบถึงเมตรหนึ่งประมาณนี้แหละนะผมแล้วก็ เห็นบ่พี่น้อง ใบที่เหมือนกลางเหมือนมันปกติเลยใบมาชนกัน ต้นมาชนกันขนาดปลูกระยะห่าง นะครับ ก็คือใบเขาเริ่มฟื้นขึ้นมาปกตินะพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยเป็นโรคใบหยิกนี่พี่น้องบ่ <laughs> เป็นโรคจังซี่เป็นจังซี่เบิดเลย เนี่ยเห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ เป็นโรคใบหยิก นะครับ เป็นโรคใบหยิกเลย เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ แต่ว่าเขากลาง นะครับผม ซึ่งส่วนมากแล้วเราก็สิเห็นเขาถ้าเขาเป็นโรคใบหยิกเขาสิงอหยิกงอเห็นบ่ เขาสิหยิกงอหุ้ม งอไปจังซี่ปึ๊บแล้ว พองอเข้าไปปึ๊บมันสิเบิ่งนี่สิเป็นโล่งโปร่งไปเลยนะครับผม แต่ตอนนี้เขาเบิ่งหน้าตาดี เห็นไหมครับหน้าตาดีนะครับ มันสำลังฟื้นขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละเฮาก็บำรุงเอา บำรุงฉีดเอาแล้วแต่สูตรผู้ใดผู้ใดมีสูตรตัวใดก็ ไปบำรุงเอาเนาะพี่น้องเนาะ นะผมผมก็นี่ล่ะ มาเฮ็ดอาจจะเป็น เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ บางคนนี่ยังบ่เคยเห็นบ่เคยเจออีหลี เราเห็นปุ๊บเราท้อพี่น้องท้อเมื่อยแต่ว่าคลิปนี้มาให้เห็นเป็นกำลังใจว่า มันสามารถฟื้นขึ้นมาได้อยู่ ให้พี่ก็ให้เป็นกำลังใจให้พี่น้องไปเฮ็ด ไปฉีด สองสามเที่ยฉีดไปเรื่อยๆพี่น้องฉีดเทื่อแรกมันอาจจะแบบฉีดบ่ม่วนดอกเพราะว่าใบมันบ่ค่อยมีเนาะ ฉีดไปฉีดไปพอสี่หามือมาเบิ่งแล้วอู้เริ่มขึ้นมาเนี่ยมันยังมีกำลังใจเฮ็ดอีก ก็อีกมาฉีดอีกเทื่อนึงอีกมันก็หยิบบึ้บขึ้นมาเนี่ย อันนี้ผมก็ฉีดบึ้บขึ้นมาเลยพี่น้องเบิ่ง ครับสวยงามครับขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นลูกใบหยิกนี่นะพี่น้องเบิ่งคือมันปกติบ่ครับ เนี่ยเหมือนมันปกติเลยเด้ ขนาดว่า มันเป็นใบหยิกนี่นะพี่น้องเห็นบ่กลางมา กลางคือมันปกติเลยนะครับ ก็ถือว่า มันดีอะพี่น้องไปเฮ็ดเลยนะครับผมที่ผู้ใดที่กำลังที่เจอกับปัญหาโรคใบหยิกใบด่าง นะครับผม บางพื้นที่เริ่มสิลุ้มลงไปแล้วแต่บางพื้นที่ก็ยังบ่มีก็ ดีใจนำ <laughs> แต่ว่าของผมนี่อยู่มาโดนแล้วล่ะนะครับผมสำหรับโรคใบหยิกนี่บ่ต้องห่วงสายพันธุ์หยังเก่งๆเอามามาก่อนนะครับผม เก่งๆเอามาเลยแต่ว่ามันก็มีสายพันธุ์ที่ป้องกันโรคอีหลีเนี่ย ก็มันกับมันก็มีหน่อยเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังทดลองออกมาเนาะแต่ว่าตอนเนี้ยสายพันธุ์ที่เก่งๆหัวดีๆเนี่ย ที่เขาไปเอาไปหามาปลูกเนี่ย เจอลงหมดครับเจอลงหมดเลยแถวบ้านผมเกษตรศาสตร์แขกดำ พวงเพชร อย่าง ทั้งทางก้านแดงก็โดนโดนหมดเลยครับ นะครับผมโดนหมดนะครับผมค่ะเขาก็มีวิธี เฮ็ดได้กับเขาเพียงเท่านี้ล่ะเขาหาวิธีบำรุงเขาให้ได้ นะครับผมบ่เป็นหยัง นะครับผมตอนนี้ผมก็บ่เป็นหยังแล้วบ่ได้ซีเรียสแล้วเอาผมก็เอาท่อนพันธุ์ท่อนหยังมาปลูกแล้วคือแล้ว ท่อนพันธุ์ที่เป็นใบหยิกผมก็เอาไปปลูกนะครับผมตอนนี้ นะครับตอนนี้เอาไปปลูกหมดนะผมบ่ได้ซีเรียสแล้วเอา เอาพี่น้องเนาะนี่แหละเขาก็ปรับจูนอยู่กับเขา ปรับเขาหาเขาให้ได้ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้พามาเบิ่งตัวนี้ เราพี่น้องเห็นมันไหมครับสองเดือน กับอีก ยี่สิบหกมื้อเนี่ย เห็นความสมบูรณ์ไหมครับความสูงความใหญ่แล้วก็ต้น เห็นไหมครับต้นลำต้นอวบใหญ่ เดี๋ยวอีกคลิปนึงนะผมฝากพี่น้องติดตาม ไปเบิ่งอีกคลิปนึงเดี๋ยวผมจะพามาติดตามเรื่องหัวพร้อม หัวเริ่มสิลงคักแล้วเพราะว่าผมมาฉีดสูตรหัวไปครั้งนึงแล้วนะผมสูตรลงหัวไปครั้งนึง ฉีดได้ประมาณอาทิตย์แล้วอาทิตย์กว่าๆนะครับผมสิเข้าสองอาทิตย์นะ มันก็เริ่มสิตึงขึ้นแล้วล่ะนะผมจากที่เบิ่ง เดี๋ยวค่อยมาติดตามกัน เรื่องของหัวเพื่อพี่น้องเบิ่งโค้ง โค้งสร้าง มันสองเดือนเบิ่งโค้งสร้างครับ หัว เงาเบิ่งการแตกรอบหัว เอาค่อยยังมาติดตามกันเนาะสำหรับเรื่องของหัว เพราะว่ามันเป็นระบบ เป็นอย่างที่ต้องต้องติดตาม เพราะว่ามันเป็นระบบลดต้นทุนพี่น้องเราต้องติดตามนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใส่ในแปลงถัดไป หรือว่าเราลงแปลงต่อไป นะครับผมถ้ามันสำเร็จขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์ ต่อพวกเขาชาวเกษตรอย่างหลายเลยนะครับผม ก็จะเป็นประโยชน์ต่อผมเนี่ยหลายคักเพราะว่าผมลดต้นทุนได้อย่างคักเลย เอาครับผม หาพี่น้องมาติดตามมาเบิ้งเนี่ยใบหยิกใบดัง <laughs> แต่ว่ากลางปกติเห็นบ่พี่น้อง มันก็กลางคือมันปกติได้เห็นบ่กลาง กองแสงได้ดีเห็นบ่เนี่ยกลางปกติ กลางแล้วกลางขึ้นมาดีแล้วนะครับ จากที่เขาหยิกๆงอๆเนาะโอ้ เบิ่งแล้วก็ท้อแต่ว่าก็ตอนนี้ก็โอเคสบายใจ ครับผม ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเพื่อเขาครับไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีอหย่างก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผม คลิปนี้จากกุ๊กลูกอีสานก็สวัสดีครับผม